เมื่อกี้พี่เห็นว่าชัยกินข้าวแกง
อ่า
พี่ว่าน่าชัยน่ากินไม่อิ่มพี่เลยมีร้านหนึ่งมาแนะนำ
ร้านอะไรครับผมพี่
น้องชัย เป็นร้านชาบูบอมนะครับ
โอ้เป็นบุฟเฟ่ด้วย โอ้ยคุณผู้ชมเต็มโต๊ะเลยครับผมตอนนี้เยอะมากนี่บอกเลยครับว่านี่แค่เซตแรกนะครับผม อือหือแบงค์เนื้อโคตรดีละลายในปากเลยโคตรดีเลยอะ ตอนนี้ผมยังไม่อิ่มนะเดี๋ยวผมขอสั่งเพิ่มนะครับผมนี่ไงผู้ชมผมสั่งหมูสามชั้นสไลด์ไปนะผมสามสิบถาดไปเลยแล้วก็เนื้อด้วยเนื้อเมื่อกี้โคตรอร่อยเลยครับผมเนื้อโคตรดีเลยฮะอีกยี่สิบถาดครับเป็นห้าสิบถาดเซตที่สองจัดไป
ทำอะไรกัน
เอารถมาล้างไงล้างคุณผู้ชมกำลังล้างรถเลยนะครับผมก็คืออ่าเมื่อกี้ก็ล้างรถคุณผู้ชมก็โอ้โหเสียงดังมากเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงพวกผมกันนะฮะก็ตอนนี้เดี๋ยวผมเอารถมาล้างเลยพี่ก็กินข้าวแกงกันไปเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่เห็นว่าชัยกินข้าวแกงผมคิดว่าน่าชัยน่ากินไม่อิ่มพี่เลยมีร้านหนึ่งมาแนะนำ
อ่า ร้านอะไรครับผมพี่
น้องชัย เป็นร้านชาบูบอมนะครับ
โอ้โหร้านชาบูบอมเป็นบุฟเฟ่ด้วย
บุฟเฟ่ เนสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับผม
อุ้ย
นี่ครับร้านนี้ครับผม
สองร้อยสิบเก้าบาท
นี่ครับเจอแล้ว
อยู่ข้างๆเลยเหรอพี่
ใช่ข้างๆข้างๆร้านข้าวข้าวแกงครับผม
โอ้ย
ครับผมนี่ครับ ระหว่างที่รอรถน้องชัยไปล้าง
อ่า
เราไปกินชาบูกัน
ไปกินชาบูกัน
มันอยู่ข้างตรงนี้ครับนี่ครับผม
ตรงนี้เลยเหรอพี่
ใช่ตรงนี้ใกล้ๆเลยครับผมไปเราไปกินกัน
ไปถล่มชาบูเลยไหม
ไปถล่มชาบูกัน
วันนี้ถล่มเลยได้ปะ
ครับผมใช่
เมื่อกี้ก็ไม่อิ่มเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวโอเคไปกันไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมร้านชาบูบอมบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้าบาทบวกๆนะผมมีน้ำ refill ด้วยอีกสามสิบเก้าบาทร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่เลยใช่ไหมเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนเลยใช่ไหมผมก็อยากจะรู้แล้วพี่ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันปะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เอาแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับผมโอ้โหเข้ามาบรรยากาศก็แบบแอร์เย็นมากๆร้านคือสวยก็เข้ามาในร้านเขาก็จะมีเซตถ้วยชามให้เรานะคุณผู้ชมสำหรับกินกับชาบูนะครับมาเดี๋ยวเรามาสแกน คิวอาร์โค้ดสั่งกันดีกว่าพี่นี่นะครับผมหน้าตานะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวผมขอติ๊กสั่งแป๊บนึง อ่าโอเคพี่สั่งไปเยอะมากเลยนะกินให้หมดนะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตาเมนูที่เราสั่งไปนี่แค่เซตแรกนะคุณผู้ชมไปดูกันว่าจะเยอะอลังการขนาดไหนและน่ากินขนาดไหนไปดูกัน หิวมากๆแล้ว มาแล้วครับผมโอ้โห คุณผู้ชมเต็มโต๊ะเลยครับผมตอนนี้เยอะมากนี่บอกเลยครับว่านี่แค่เซตแรกนะครับผมเป็นไงพี่สมใจอยากหรือยังครับ
สมแล้วผม
พอไหม
ไม่น่าจะพอครับผม
ไม่น่าจะพอ
ไม่น่าจะพอ
แล้วตอนนี้คืออะไรพี่
เป็นชาบูขอนไม้ครับไอ้ตัวนี้
อ๋อเป็นชาบูขอนไม้ใช่ป่ะเป็นชาบูขอนไม้นะครับผมชาบูขอนไม้นี่สามารถสั่งได้แค่เซตแรกเท่านั้นนะแต่ว่าจะสั่งกี่ไม้ก็ได้นะผมจะสั่งมาสิบไม้ก็ได้เอาแบบเต็มโต๊ะเลยก็ได้แต่ว่าผมเอามาสองไม้ผมไม้หนึ่งของพี่แบงค์ไม้หนึ่งแล้วกันนะถ้าเราไม่อิ่มเดี๋ยวเซตต่อไปเดี๋ยวเราสั่งเพิ่มมาอีกแต่ว่าจะสั่งเป็นขอนไม้ไม่ได้ละเป็นถาดเดี๋ยวเราเอาเยอะๆเลยวันนี้เริ่มกันเลยไหมกินกันเลยไหมเดี๋ยวพี่จับให้ผมได้เดี๋ยวผมเทนะน้ำซุปของผมที่เลือกมาสองอย่างก็เป็นน้ำซุปกระดูกหมูและน้ำซุปหม่าล่านะผมเดี๋ยวเทใส่น้ำซุปกระดูกหมูนะฮะหมูสไลด์นะครับโอ้โห อืม แล้วมีส่วนเบคอนด้วยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นสันนอกนะฮะโอ้ หมดถาดแล้วพี่อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับผมโหมีดาบใหญ่มาตรงนี้เลยใส่กับหม่าล่านะฮะโอ้ เนื้อสีแบบสดมากครับคุณผู้ชม โอเคครับซัดกันเลยพี่โอ้ยตับนะฮะคุณผู้ชม อืม อืม โอ้ย เนื้อโคตรนิ่มเลยคุณผู้ชมลองแบบไม่ต้องจิ้มก่อนนะฮะ อือหือพี่แบงค์เนื้อโคตรดีละลายในปากเลยโคตรดีเลยอ่ะ อืมลองจิ้มเลยนะครับคุณผู้ชม อืมอร่อยมากพี่ มาอืม ตอนนี้พี่แบงก์ก็ไปดูรถให้ผมอยู่นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วผมกลัวร้านรถเขาปิดก่อนนะครับแต่ว่ารถเราทำเสร็จน่าจะได้สักพักแล้วนะเออก็เลยให้พี่แบงค์ไปดูก่อนนะฮะโอเค ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ขอฝั่งพี่แบงค์หน่อย โอ้โห วันนี้สั่งมาให้ดูทุกเมนูนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวถ้าผมกินทุกเมนูเสร็จผมยังไม่อิ่มเดี๋ยวผมจัดต่อแน่นอนฮะ เสร็จแล้วก็จัดให้แบบเห็นถึงความหลากหลายของเมนูอาหารของทางร้านก่อนนะครับผู้ชมแต่นี่แค่เซตแรกก็เยอะมากแล้วนะ มาครับผมลุยกันต่อฮะ อืม ฟินมากคุณผู้ชมอร่อยมาก น้ำจิ้มนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรของผมเองนะผมใส่รวมกันหมดเลยมีทั้งงา มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีทั้งน้ำจิ้มของชาบูนะคุณผู้ชม <laughs> ใครที่ชอบรสไหนก็สามารถไปปรุงกันเองได้คือโอ้โหมีเยอะมากครับผม โอ้ มาครับคุณผู้ชมใส่ชีสกันดีกว่าฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผู้ชมผมว่าตอนนี้อาหารเราก็เริ่มลดไปเยอะแล้วตอนนี้ผมยังไม่อิ่มนะเดี๋ยวผมขอสั่งเพิ่มนะครับผมนี่ครับผู้ชมผมสั่งหมูสามชั้นสไลด์ไปนะครับผมสามสิบถาดไปเลยแล้วก็เนื้อด้วยเนื้อเมื่อกี้โคตรอร่อยเลยครับผมเนื้อโคตรดีเลยฮะอีกยี่สิบถาดครับเป็นห้าสิบถาดเซตที่สองจัดไปเดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำสถิติกินเป็นคอนโดนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะสามารถต่อได้อีกเยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ผู้ชมเนื้อมาแล้วฮะ อันนี้คือรวมในถาดมาให้เลยใช่ไหมพี่ โอเคครับผมถาดละสิบห้าถาดห้าสิบโอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> มาเดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อน
โอ้โหน้องชัย
อะไรพี่
ไปเอารถแป๊บเดียวเซตแรกหมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้วพี่
โอ้โห
อันนี้เซตที่สองแล้วเนี่ย อืมผมสั่งเนื้อวัวมายี่สิบถาดเนื้อหมูอีกสามสิบถาดเป็นห้าสิบถาดพี่
กินเร็วมาก
กินเลยไหม
สุดยอด
เฮ้ยร้านมันอร่อยไงพี่ เดี๋ยวผมใส่หมูเลยนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่าเรามาแข่งกันนี่ฝั่งผมนี่ทั้งหมดนี่ห้าสิบถาดเลยนะของพี่เนี่ยประมาณเนี้ยแข่งกันมาใครหมดก่อนกันมาถ้าใครแพ้คนนั้นเลี้ยง
อ่ะ โอเคได้ครับผม
มาลุยเริ่มเลยพี่เริ่มเลยมาดิมาดิสิบถาดแรกครับผมจัดลงไปแล้วครับอันนี้เป็นรุ่นเลี้ยงน้องอยากเจอครับผมอยากเจอ มาผมโกยเนื้อต่อครับอืมเนื้อโคตรหนักโคตรเยอะเลยฮะ หนึ่งถาดครับโอ้ยโคตรเยอะ หมดแล้วนะฮะผมในหม้อผมหมดแล้วนะผู้ชมไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้ยจะหมดแล้วเหรอโอเคผู้ชมตักรอบเดียวหมดเลยอ่ะมาวะ
คุณพร้อมคุณพร้อมจะเสียเงินยังครับ
เฮ้ยไม่พร้อมผมจะสู้ต่อไง มาลมใส่ให้หมดเลยนะครับผมขอใส่ฝั่งนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่รู้จักพี่แบงค์นะเดี๋ยวผมแนะนำพี่แบงค์นะพี่แบงค์ก็เป็นเป็นรุ่นพี่ที่กรมทหารผมนะผมก็เป็นพี่ชายที่ถือว่าดีกับผมมากจริงใจกับผมมากมีอะไรเราช่วยกันเราทำด้วยกันหมดเราจะหนีค่ายเราจะไป
อ่าใช่
เราจะไปเที่ยวเราก็ไปด้วยกันเอาจริงนะคุณผู้ชมผมสองคนเนี่ยมีอะไรที่แบบเหมือนแบบว่าโดนจับได้หรือว่าโดนเขาตามเนี่ยพวกผมก็จะช่วยเหลือกันตลอดเลยนะพี่เนาะเวลาที่แบบพี่ไม่มีตังค์หรือว่าผมไม่มีตังค์เราก็จะเลี้ยงกันกินอ่าพี่ไม่มีผมก็เลี้ยงพี่ผมไม่มีพี่ก็เลี้ยงผมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะตอนเราอยู่ในค่ายนะมากินกันต่อพี่อุ้ยโอ้ยจะหมดแล้วโห
อ่า
หลอกผมคุยอ่ะคุณผู้ชมหลอกผมคุย เอาแล้วคุณผู้ชมผมก็เคลียร์หมดแล้วนะครับผมในเตาแล้วผมไม่ได้เก็บเตาที่เรียบร้อยแล้วมาพี่ถึงขั้นศึกที่เราต้องมาแข่งกันแล้วว่าใครจะได้เป็นคนจ่ายตังค์วันนี้นะคุณผู้ชมนะเอ้ยบอกเลยได้กินฟรีแล้วเว้ยแต่ของแกเหลือน้อยมากเลยนะจะเริ่มแข่งใน สามสองหนึ่งไปครับผมพี่ โอ้ย อืมเนื้อโคตรนุ่มคุณผู้ชม มาดิมาดิ มา อืม
พรุ่งนี้ไม่ต้องคุณไม่ต้องแข่งครับเดี๋ยวมันจะแพ้เอากัดเลย
อืม เสียเวลาแก่ไหม
อืม
เอาเอาแท้มาคุณผู้ชม สงสัยเดี๋ยวเสียตังค์
เอาจริง ผมยอมแพ้เพราะว่าไม่ไหวจริง น้องชายเก่งมากครับมื้อนี้ผมขอยอมเลี้ยงว่ะเก่งมาก
ยอมเลี้ยงทำไมถึงยอมเลี้ยงอ่ะมันกินไม่ลงแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ไหวกินไม่ลงละ
ก็นี่แหละครับคุณผู้ชมเวลาที่แบบเเรากินไปแบบเริ่มอิ่มประมาณนึงแล้วรสชาติอาหารหรือว่าการลิ้มรสของลิ้นเรามันจะต่อต้านในการกลืนนะครับผมเช่นเวลาที่ผมกินอาหารไปเยอะๆไงแล้วแบบผมทำไมผมเคี้ยวช้าลงทำไมผมกลืนช้าลงก็อย่างนี้เลยคุณผู้ชม <laughs> ประมาณนี้เลยครับผม
มันดูเหมือนน้อยนะแต่ว่าการกลืนมันกลืนยากจริงนะ
ใช่พี่เพราะว่าเราเราเริ่มอิ่มแล้วไงอ่าหมดแล้วครับผม เออทางร้านเนี่ยเขามีแคมเปญด้วยนะพี่แค่เพียงเราเช็คอินร้านถ่ายรูปเนี่ยเช็คอินที่ร้านเนี่ยเราได้รับตัวนี้เลยพี่แคมโบเล่ขนมหวานสไตล์ฝรั่งเศสเลยนะผมพี่โอ้โหเป็นไงแค่ชื่อก็น่ากินแล้วพี่มาพี่เรามาถ่ายรูปเช็คอินกันดีกว่ามา
อ่า
เช็คอินพี่โพสเลยนะ
โอเคได้
โอ้โหโคตรหล่อเลยผู้ชมรอของหวานเลยพี่โอ้ยมาแล้วครับผมผู้ชมคัสตาร์ดวานิลาหอมๆครับผมพี่เอาไปคนละถ้วยเลยป่ะโคตรนิ่มเลยนะครับคุณผู้ชม
อื้อหือ
เป็นไงพี่
รสชาติเหมือนไอติมเลย
เหมือนไอติมเลยป่ะ
อืมอื้อหือฮะเหมือนไอติมปะ
อืม
อร่อยเข้มข้น
ใช่เหมือนไอติมจริงๆคุณผู้ชมผมเพิ่งเคยกินแบบคัสตาร์ดที่แบบเนื้อมันแบบมันๆนุ่มๆขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะถ้าคุณผู้ชมได้มากินร้านนี้แล้วอยากกินเมนูนี้เพียงแค่เช็คอินง่ายๆครับผมร่วมแคมเปญกันง่ายๆแค่เช็คอินถ่ายรูปไปเฉยลงเฟซได้เฉยปกติกับเพื่อนเหมือนที่เรามากินกับข้าวเพื่อนอะ ถ่ายรูปกันเซลฟี่ลงแค่นี้ก็ได้รับไปเลยครับผมคนละหนึ่งถ้วยนะครับผมก็วันนี้พี่มากินกับผมทั้งทีพี่ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวผมจ่ายเองพี่แล้ววันนี้ผมเลี้ยงพี่เอง
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ต้องมากพี่
โอเค
<laughs> สำหรับใครที่อยากจะตามผมมากินนะผมร้านชาบูบอมนะผมบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้าบาทบวกน้ำ refill สี่สิบเก้าบาทรวมเป็นสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับผมโอ้ยพี่และสำหรับเด็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบลดครึ่งราคานะคุณผู้ชมและสำหรับเด็กที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเซนกินฟรีครับผมพี่โอ้โหสำหรับพิกัดร้านก็อยู่ที่ถนนท่าอิฐไซมานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งแฟนเพจไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็ตามกันมาได้เป็นร้านที่ผมอยากให้ทุกคนได้มาลองกินกันมากๆเลยครับผมทั้งราคาถูกด้วยบรรยากาศดีด้วยและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์ที่แนะนำร้านนี้ผมนะครับผมพี่ขอบคุณมากเลยพี่ผมแบบวันนี้อิ่มเลยวันนี้ได้มาสนุกแข่งกันด้วยคลิปหน้าผมจะไปกินที่ไหนอีกหรือว่ามีร้านอะไรเด็ดๆให้ผมอีกก็แนะนำกันมาได้พิมพ์มาได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย